สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ ดูตุตะของเรานะคะ น้องใบบุญของเราหนีเที่ยวนะคะ หนีออกมาได้เฉยเลยนะคะ ดูแม่เหมยแม่เหมยจะทำยังไง <laughs> ลูกหนีเที่ยวนะคะ ดูนะคะ ดึงประตูเปิดเฉยเลยออกมาเฉยนะคะ ถอยลูกถอยก่อน เดี๋ยวเปิดประตูให้ โอ้โหใบบุญของเรานี่หนีเที่ยวออกมาไม่รอแม่เหมยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เปิดประตูก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงลูกแป๊บนึง <laughs> แม่เหมยไม่กล้าข้ามนะ ถ้าเป็นแม่เกดนี่ข้ามไปแล้วนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เปิดประตูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนลูกถอย เดี๋ยวแม่เปิดก่อน โอ้ย แม่บุญของเรา เปิดยาก เปิดยากมากเลยนะคะ แม่บุญนี่ฉลาดมากเลยนะคะ แงะประตูออกมาได้นะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากออกไป <laughs> มาใบบุญใบบุญมานี่แล้ว ใบบุญมาแล้วลูกแล้ว นี่แม่เหมยแม่เหมยอยากไปหาหนู เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่เหมยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แม่เปิดไม่ได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เหมยโอ้ทำไมแน่นแท้ ดูตุตะของเราหนีเที่ยวนะคะ โอ้เรียกแม่นะคะ มาเรียกแม่มาช่วยแม่เปิดประตูโอ้คนนี้เก่งมากเลยนะคะ เปิดประตูหนีเที่ยวออกมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นความสุขของน้องช้างนะคะ อยากออกมาข้างนอกเลยนะคะ ประตูเงาะหมดเลย <laughs> ประตูของเรา เป็นแบบนี้เลยนะคะ สุดยอดเลยตุตะใบบุญของเรา พอดีพ่อกี้เหนื่อยเพลียนะคะ ก็เลยเผลอหลับไปนะคะ ตุตะของเราแอบมาเล่นเลยแอบมาเล่นกับแม่เกดข้างนอกนะคะ มองมาอีกทีได้ยินเสียงประตูแล้วนะคะ แกลก นะคะ บรรยากาศนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามบ่ายๆค่ะ ตุตะอยากออกมาเล่นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเลยมาเล่น โอ้โห อยากออกมาเล่นข้างนอกมากเลย Hello, good afternoon everyone. How are you today? สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ดูน้องใบบุญนะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ ใบบุญ เห็นรถเห็นรถ พ่อตื่นแล้วนะคะพ่อมาแล้ว โอ้โหเตะรถเลยนะคะ เตะคว่ำเลยนะคะ <laughs> ใบบุญ เอาใบบุญ เห็นพ่อแล้วนะคะ <laughs> หาเพื่อนเล่น <laughs> เดินเล่นชิวๆนะคะบรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะลมพัดเย็นๆ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เอาที่นอนมานอนแล้วนะ <laughs> โหนอนแล้วนะคะนอนแล้ว <laughs> นอนแบบไหน <laughs> นอนผิดที่นอน <laughs> เดี๋ยวตุตะนอนผิดที่นอนนะคะ <laughs> ที่นอนอยู่ทางโน้นนะคะเราตัวนอนทางนี้ อืม ใบบุญอยู่ไหน ไม่เห็นหนูเลยดูนะคะไปแอบอยู่ข้างๆแอบอยู่ข้างๆ ไปแล้วนะคะไปแล้วไปไล่พี่ดำแล้วนะคะไปไล่พี่ดำแล้วอ๋ออ๋อพี่ดำ พี่ดำกับพี่ขาว ไปแล้วนะคะไปไกลด้วยนะคะไปไล่พี่ดำกับพี่ขาว ใบบุญ ไม่เหมยไม่ต้องไปไม่เหมยมานี่ลูกมานี่ ดูนะคะ โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปหาลูกแล้ว ถีบจักรยานพี่เอิร์ธแล้ว